สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับจากแอปหาเงินฟรีถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงนะครับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตในส่วนของเมนูนะฟังก์ชันใหม่ที่เขาได้จัดไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในวันนี้นะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า xworld นะครับผมนะเป็นแอปพลิเคชันในส่วนของการเล่นเกมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้โดยตรงนับเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงเลยทุกคนนะแอปนี้ไม่บังคับการเชิญเพื่อนไม่มีไม่บังคับการลงทุนนะครับวันนี้เนาะก็ทำฟรีได้เลยนะผมก็ไม่เคยลงทุนแล้วก็สามารถถอนเงินได้ปกติเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจากการที่ผมนั้นสะสมเหรียญบิลแล้วก็นำเหรียญบิลนั้นไปขายทุกคนนะอันนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูประวัตินะครับนี่ทุกคนนะอันนี้คือผมขายมาทุกคนนะอ่าอ่าอันนี้คือเป็นจำนวนที่รับเนาะ อ่าจำนวนที่ขายมันอยู่ตรงไหนนะอ่านี่ทุกคนนะผมขายไปเมื่อวานนะก็วันที่เจ็ดนะครับขายเหรียญบิลไปนะครับก็ได้เงินมา แล้วก็เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับก็สะสมเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วก็จะขายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นั้นโอนเข้าบัญชีของธนาคารนะครับในส่วนคลิปวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของเมนูใหม่ที่เป็นเมนูรางวัลสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์ที่เขาเขียนตรงนี้นะหรือที่จะกดที่ขีดสามขีดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดปั๊บเลยนะครับก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของฟังก์ชันใหม่ที่มีคำว่ารางวัลคำเชิญหลายระดับนี่ทุกคนนะก็นับรับเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้เชิญจากเพื่อนระดับมีกำไรนะครับกดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนภาพนี้ทุกคนนะก็ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ทุกคนนะครับนั่นก็คือว่าอย่างเช่นนะครับเราเป็นคน A นะครับแล้วเราไปแนะนำนะครับใน B นะครับ เราไปแนะนำใน B นะครับเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็อันนี้คือแนะนำคือการเชิญนั่นแหละทุกคนนะเราไปเชิญใน B นะครับใน B ทำรายได้นะครับเราก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใน B นั้นไปเชิญใน C นะครับเราจะได้รายได้จากใน C อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของสูตรนะครับผมนะเขาเขียนว่าดังแสดงในรูปด้านบนนะเช่นมีส่วนร่วมของแต่ละคนสามสิบดอลลาร์นะเชิญเพื่อน A นะสำหรับหนึ่งคนเพื่อน A เชิญอีกสิบคนใน B นะครับอ่านี่ทุกคนคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นก็คือว่าสามสิบดอลลาร์คูณกับ หนึ่ง เอ คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามสิบดอลลาร์นะคูณด้วย สิบ บี นะครับคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าถ้าเพื่อน B สิบคนได้เชิญเพื่อน C อีกสิบคนต่างหากนะครับผมนะคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่สามร้อยดอลลาร์ก็คือว่าสามสิบดอลลาร์คูณด้วยหนึ่งร้อย C นะครับอ่าคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับอยู่ที่สามร้อยดอลลาร์นะครับก็นี่ นี้นะครับได้เชิญรายบุคคลนะคุณจะได้รับระดับนะที่สามของค่าคอมมิชชั่นสะสมกระจายนี่ทุกคนนะก็ หนึ่งร้อยห้า บวกกับ สามร้อย ก็กลายเป็น สี่ร้อยห้า ดอลลาร์นะครับตรงนี้อันนี้คือเป็นการเป็นรายได้ เชิญรายบุคคลเนาะ ประมาณนี้นะผมในส่วนของฟังก์ชันใหม่ที่เขาเพิ่มมาแล้วคือฟังก์ชันการเพิ่มรายได้จากการที่เรานั้นทำ Affiliate หรือการที่เรานั้นไปแนะนำนะครับให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า xworld นั่นเองนะครับผมนะ สำหรับใครนะครับที่ มีทีมอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมากดรับรางวัลได้ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นรางวัลประจำสัปดาห์นะ กดรับไปตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ทุกคนนะ อันนี้ผมรับแล้วนะครับ ถ้าทีมของเรานั้นทำรายได้ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยบิวนะ เราก็จะอยู่ตรงนี้ถ้ามีสามร้อยบิวแสดงว่าเราก็สามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกินห้าร้อยบิวก็สามารถรับได้นะครับ ถ้าอันนี้ผมผมก็มี เจ็ดพัน บิวใช่ไหม แล้วก็ดูนะ เจ็ดพัน บิวคือสามารถรับได้แค่ตรงนี้นะครับ ส่วนอ่า หนึ่งพัน บิว หนึ่งหมื่น บิวก็มากดรับตรงนี้ต่อนะ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่เนาะ เหมือนอ่า ห้าพัน บิวตอนนี้เหลือศูนย์แล้วครับ ผมว่ามีคนมากดรับไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนอ่าสองร้อยบิวนั่นยังเหลืออีกเยอะเลยทุกคนนะ มีคนมากดรับไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดคนนะ เหลืออีกประมาณอ่าอ่าแปดร้อยกว่า แปดร้อย กว่าที่นั่งนะที่เราสามารถที่จะมากดรับรางวัลได้ตรงนี้นะครับ เวลาก็เหลืออีกสี่วันสิบชั่วโมงนะที่เราสามารถที่ทำภารกิจรายสัปดาห์ตรงนี้ได้นะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนะครับผมนะก็นับสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถที่จะมาใส่นะครับรหัสโค้ดนี้นะเพื่อรับรางวัลนะโค้ดกรอกรหัสเชิญตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็นะครับให้เราใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ รหัสเชิญก็คือนับ เอ็น บี วาย อาร์ เจ็ด นะครับผม เอ็น บี วาย อาร์ เจ็ด นะครับ N ตัวพิมพ์ใหญ่ B ตัวพิมพ์ใหญ่ Y ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ R ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็หมายเลขเจ็ดนะครับ ก็กดยืนยันไปเลยนะครับ คุณจะได้รับรางวัลไปด้วยตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ที่สองโค้ดอังเปานะครับ วันนี้ยังไม่มีทุกคนนะ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกไว้ทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของเมนูใหม่เนาะ ไม่ใช่เมนูใหม่ คือเป็นในส่วนของกิจกรรมแจกรางวัลใหม่ก็คือรางวัลคำเชิญหลายระดับนั่นเองทุกคนนะ ปกติก็คือว่าเราจะได้แค่ระดับเดียวคือเราเชิญใน A เราจะได้รางวัลแค่ใน A เนาะ อันนี้คือเขาจะให้อีกทุกคนนะ คือใน B ใน C อีกทุกคนนะ ก็ถือว่าสามารถที่จะไปได้หลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกตรงนี้ แล้วก็มาที่สักลิ้นของเรานะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดนะครับ แล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้ทุกคนนะ เป็นในส่วนของอ่าเพชรนั่นเองนะครับ เพชรตรงนี้ก็เอาไว้ในการซื้ออัปเกรดนะครับ ในส่วนของอ่าตัว monster หรือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับตรงนี้เนาะ ก็กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ซื้อ monster ของเราได้เลยตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะก็อันนี้แหละตอนนี้ตอนนี้คริสตัลผมไม่พอนะ ก็ต้องไปหาคริสตัลต่อนะครับ ในการที่เราจะอัปเกรด ต่อไปนะครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนการรับอ่ายินดีด้วยคุณได้รับไปห้าบิลนะครับอ่าก็มากดรับบิลตรงนี้ได้ต่อนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้ทุกคนนะก็กดรับไปเลยนะครับ ที่มันขึ้นหมายเลขเจ็ดนะก็คือเป็นการรับเหรียญบิลเห็นไหมสามแปดสามนะ กดปั๊บนะสามแปดสามทุกคนนี่ทุกคนนะก็คือเป็นการรับเหรียญบิลนี่สามแปดห้าทุกคนเห็นไหม อ่าหมดแล้วทุกคนนะก็มารับได้ต่อนะ แล้วก็ตอนนี้คือเป็นภารกิจรายวันนะครับของแอปพลิเคชันนี้ก็คือ เขาให้เราทำอันนี้วันที่ สาม นะ เปิด xworld นะครับผมเปิดแล้ววันนี้ก็รับไปหนึ่งบิลนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ แล้วก็ ต่อมาคือรับคริสตัลสั่งเลนที่เราไปรับเมื่อกี้ก็ได้รับต่อนะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง บิลด้วยกันนะ แล้วก็ต่อมาคือดูโปรแกรมเชิญเพื่อนอ่ารับต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อมาคือมีส่วนร่วมในโปรแกรมแบ่งปันผลกำไรตรงนี้แล้วก็แบ่งปัน xworld นะ แบ่งปัน xworld ก็คือการแชร์นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือว่าเป็นในส่วนของการรับแบ่งปันนะ อันนี้เมื่อกี้ผมไปแชร์แล้วทุกคนนะรับไปอีกประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง บิลด้วยกันนะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของมีส่วนร่วมในการแบ่งปันผลกำไรก็คือตรงนี้ทุกคนนะ หน้าแบ่งปันผลกำไรตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ทุกคนนะ แต่ว่าของผมตอนนี้ไม่มีผลกำไรในส่วนของเงินปันผลนะครับตัวนี้นะ แต่ว่าเรายังสามารถที่จะเข้าร่วมตรงนี้ได้นะครับ คือเป็นการ บริจาคทุกคนนะ เป็นการบริจาคนะครับ นี่ก็บริจาคไปหนึ่งบิลด้วยกันนะครับ ก็รอให้มันยืนยัน อ่า โอเค ยืนยัน transaction เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็เป็นในส่วนของ อ่า นี่ทุกคนนะรับไปนะครับ อ่า รับไปเลยนะครับ มีส่วนร่วมเนาะ อันนี้ก็พอเวลาเราทำภารกิจรายวันจนครบนะทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วเนาะ เราสามารถที่จะมากดหมุนวงล้อได้ ถ้าเราทำภารกิจรายวันไม่สำเร็จข้อใดข้อหนึ่ง เราก็จะไม่สามารถหมุนวงล้อได้นะครับ วงล้อก็จะมีเงินรางวัลอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ก็มา สามร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วก็อ่าเหรียญ X นะครับ แล้วก็เหรียญ บิลนะ กด go ไปเลย แล้วก็มันก็จะหมุนไปนี่ทุกคนนะ อันนี้ได้มาอยู่ที่หนึ่งบิลด้วยกันนะครับ อ่า แล้วก็กด อ่า รับไปนะครับหนึ่งบิลด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะในส่วนของอ่าแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปนี้นะครับ ส่วนการถอนเงินก็มาที่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกการถอนเงินที่ถอนนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็กดขายตรงนี้นะ กดทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็เลือกการชำระเงินตรงนี้นะครับนะ กดปั๊บเลยนะครับ แล้วก็เลือกว่าธนาคารไหนที่เราต้องการถอนเงินได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับมาแนะนำในส่วนของ ฟังก์ชันใหม่นะครับเพียงเท่านี้ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ๆนั่นเองนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ